เอาครับ แม่นวลเอาอีกแล้วครับแม่นวล นอนเลยบาทนี่ ไหวบ่บาทนี่ ไหวบ่บาทนี่ มึงจะเจื้อบาทนี่ ลำไยจัดไปสัน แม่คือหุ่มข้าหุ่มเนี่ยเด้อ โอ้ย เบิ่งที่ละครับ บ่ไหวแล้วครับ งัวอยู่เฮือนนี่ละ ยังดอกมันเมื่อยซื้อ เฮ้ย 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 เอา
เอาเที่ยวเอาเที่ยว ไล่มันเที่ยว
เอาสุดมาอีกเอา
เอาใส่ใส่หนึ่งวันโอ้ย
เอาสุดมาอีกเอา
เก้า
เออ เอาเอา
ตายว่าตายจะน้องว่าเขาวันผมอย่าไปเห็นมันอย่าไปเห็นมัน
เออ เอา
อย่าไปเห็นมันมันยานมันจะเลี้ยนออกดอก
เอาเอาเอา ออกมาออกมาออกมา
อย่าไปอยู่ใกล้มันอุ้ย
ก็ออกมาที่ไหนอย่าไปไกลมัน เอาเอา
โอ้
เอา
ไม่ได้ญาติเลยว่าบัด
เออตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะมวยเอาเอา
แม่ยี่เก่งๆยี่
เออ เออเอา
เขาหลูบน้ำเลยว่ะ
เออชุลมุนวุ่นวายแล้ว เอา
โอ้ยเขาหลูบเก่งดีว่าง้อไผ่ว่ะ
งัวเท่าดอน
ง้อน่ะดอน
เออ เมียมาเนี่ย มาไปแล้วโอ้ยเอาแล้ว
เก่งข้าเขาหลูบ
โอ้ จักที่ว่าอย่างไหนแล้วมาแตกสานาโม่ไปแล้วครับเอางานเขาอยู่หอดแสนเนาะวันนี้ไปลาดเด้อบาดเด้อ ครับโอ้จักรยานจอดไว้ไกลครับเอ้ย แม่นวลก็พ่อแม่นวลครับเอ้า ยังไงเป็นจังไดวะนี่ ขึ้นทางมาแล้วครับ โอ้ไปหอดใจแล้วครับเอ้า คุณ ปั่นน้ำกันครับ เรียนหาไปหอดใจครับแม่นวลก็ขึ้นครับนะ ผสมแล้วก็ บ่ได้ผสมครับเอาตัวมาผสม ปล่อยออกมากอะ มีอาการมัดมือครับ เป็นสัตว์มัดมือ ตัวผู้น้อยผู้ใหญ่ก็ตามอยู่มัดมือครับนอนครับ เมื่อไรจะได้นอนครับเอาลงไปข้างล่างอีกแล้วครับคุณ คุณครับอยู่ด้านล่างนะครับ <laughs> คุณครับ
หลายขึ้นไปโน่นหนึ่งหลาย มีซากลากอยู่
มีแตะหลุนมาท่านเศร้านมแมันบ่
เจ้ากับเป่าวะเขาถ้าได้เป่าเป่าวะ
ครับ ด้านล่างครับพ่อด้านล่างครับ
ว่าแต่ยายสันก็ยังขี่รถมากับผัว
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
มาพูดไปสักวัน ว่ามันนั่นมาซาหรอก ว่ามันนั่นมันเร็วอยู่แล้ว
เฮ้ย
มันก็ยังเร็ว
เฮ้ย
ก้อนมูสีนี่หรอมูนั่น สบายพุ่นสบายอยู่ฟังพุ่น
คำบายอยู่พุ่น
ฟังหน้าพัน
คำบายอะไรมาแล้ว เด็กหน่อยอะไรมาแล้วมันจะหอนเฮือนเราบ่
ว่า หอดไว้ครับ
หัวเด็กหน่อยไล่แล่นเลยเด้
มันบ่ขี่อีซาเลี้ยงแล้วมันย่านแฮะ
เอาเอาเอาออกมาเด้อคนออกมาเด้อ ข้างในพุ่นข้างในพุ่น
แม่อะไรอย่างนี้เขา แน่
ของเขา ถือแม่นต้นน่ะละโต้ของอันทอดอนนะโต้ไข่ ขนาดหมูลูกมันมันยังบ่ย่านเนาะ
บ่อย่ามันตำง้อน้อย เดี๋ยวมันกัน น่าใจอย่ามันตำง้อน้อยอีดีเลย
คอกนี้เป็นสิ
พวกไหน
คอกเถาดอนคอกพญาวอนนี่ล่ะ
โอ้โอ้ยคุณลุงเสี่ยงบ่
อืม
คุณลุงเสี่ยงบ่
เอา
บ่แม่นเขาบ่ซื้อเราไปขี่รถไปแก่เราไปคือเขา บ่แม่น
<laughs> ไปคือเก่า
ลุงเสี่ยงเสี่ยงด้วยนี่ล่ะบ่แม่น เอาผ้าผม
บ่ได้แก้มันก็เอาแล้วเนาะ
ผ้าบ่ยังบ่ใช่
เอา เฮ้ย ไปแม่
อันมันตำง้อน้อย
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ยังเหลื่อมตาทำมัน
เฮ้ย งัวเถาก้อน บ่โอ้งัว
พอดีโอ้ย
ว่าไปใช่
โอ้ยงัวใส่พอดีใส่รองกันนี่
จอบร้อยด้วย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยนี่สอบดีดี
ร้อยอย่างดีได้นี่แพ้เขาไม่ยอมแพ้ได้ร้อยไหม
มันเคยย่างเคยสปีนหูเองหรอก เขาโค้งหูเองหรอก
ไปไปไป
เดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวจะหน่อยไงได้สึกบอกให้
บ่ได้ง่ายนำผู้ใดดอกมื้อนี้คือสิ
บ่
จุงบ่ได้
นี่นี่มันไงเธอได้ไปไงเลย บ่แม่น
เป็นลัดทั้งหน้าพุ่นล่ะครับ เนาะพอควายครับทางพี่ <coughs> ไปพูด ไปงัวของไปวันนี้ เอ้ยมาลัดงัวยังบ่จักงัว สาวลัดงัวเฮางัวจังได๋งัวอยู่พี่เวลาอยู่พุ่นครับ
หวน
สามสาวเลย ฮะอ้ายยัง
ที่หยังขี่รถจอดไปสิถ่ายรูปเว้ย
ไอ้ดอไอ้ดอไอ้เพีย นี่ครับควายดอครับ มีอายว่าอายมาแล้วบ่ นี่ครับงัวเขากับมาอยู่พุ่นครับ กลับขึ้นมาแล้ว บัดจังไดบัดนี้ มันติดไปจังซี่ลักษณะนี้
เขาก้อนในหาโต้พี่นี่
เฮ้ยต้องต้องให้หมอมาผสมอีกบ่นี่คือจังได นี่
แต่งัวตัวนี้เคยได้
บ่ฮู้ว่ามันได้ไปนี่ล่ะ
หางสี่กว่ามันสิส่งนั่นแล้ว
ติก็สิปล่อยที่ซั่น มันนอนสองรอบอะเด้
สิได้อยู่ดอก
หางใดสิหางสีลงสิบ่คือมันยก
หางมันจงไหมหางมัน
อ๋อมันโกงๆสินะ เอาขึ้นมาครับ
สบายดีอยู่เจ้านี่มาเอางัวอยู่ทงสิ
สิคือมาถนนแล้วก็โง่กลับไปพุ่นเสยเนาะ
ที่เรากูก็ว่างัวกูขึ้นถนนแล้วแต่ในยัง
ไปไปไป
มาหอนมาอื่น
ไปแล้วครับ
ไป จ้าจ้า ของไผจะสนับสนุน
ของอันตะพัน ตะพันกับเมาบัดนี้
นี่แม่สามโต้นี่เขา
ของเท่าเที่ยง ครับ อ่ะ ไม่นวดไปแล้วพุ่น บ่ยากดอกไปฮอดพุ่นก็เอาไปขังไว้อักจักหน่อย
เอาไว้เลยเอาไว้มันไว้กับมันมึงจังมือ
เออ เออ
ว่าถ้าว่าอัน
เมื่อวานไล่ออกมาแล้วเมื่อวานไล่จนว่า
อันถ้าว่าอุ้ยจะได้จังบ่มักบ่เอามันแน่ฮะวางสิ
นี่นี่นี่ลูกมันตัวนี้
ง่วงแม่มันบ่มัก ไหลมาไหลออกเมื่อน
ตัง
เออ
เฮาอยู่
นี่ลูกมัน
มันกลับขึ้นไปอีกบัดเอามาคือบ่ไหลไปทางถนน
ลูกตัวไหน
มันบ่กลับพุ่นหรอ
ตัวนี้นะข้อนี้นี่นะ งามเลยล่ะ
งามอยู่คันมันได้สำคัญว่ามันได้ตัวอื่น
เออได้ตัวอื่นไปเนาะ
ว่ามันได้กับมือนะฮะปล่อยใส่งัวมันเลยนี่คือบ่
โอ้ยตั้งใจ <laughs>
บ่มันตั้งใจเฮาไล่มามันขึ้นเฮาไล่มาเฮา
หมูเขาปล่อยไปยี่จากเบิด
ตอนลงกับงัวมันพอดี ว่าเป็นแม่เซิงงัวเถิกตัวดมแนวว่ะ
อืม
อันถ้ามันเป็นอีหลีมันต้องดมมันว่ามันก็เป็น
ไปเดี๋ยวเอาไปอาใส่ขวากไปละบอกฝรั่งไปยังฝรั่ง
ฝรั่งเลย
ตาเพิ่นครับพูดเห็นบ่เพิ่น อ่ะ สะงัวสามตัวนะงัวของเมเทียงครับน้องเอิร์ธเบิ่งเทือกับน้องเอิร์ธกับน้องเฟิร์นมาอะไรนะครับเนาะ วันนี้ น้องเฟิร์นมาอะไรอ่ะ
ไปเต้ยออกมาหูว่าจะแย่หูว่าไปเต้ย
หูอยู่มั้ง เดี๋ยวมาพอซ้ำนี่แล้วครับมื้อนี้ไปน้ำพูนแม่นวลก่อน ปฏิไปไกล ไปน้ำอัดใส่คอไว้ก่อน ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับครับสวัสดีครับ
ฝรั่งออกไป